ไทโซ่สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะกูใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ ตรงนี้ทำอะไร
ไม้ฝา
ไม่ฟ้าเหรอเออทำอะไรไม่ฟ้าเชราเหรอ นะครับผม
อย่าฟ้าอย่าฟ้ายิ่งไม่ฟ้าอันเลย
อ่า
ยิ่งไม่ฟ้าอัน
นะครับผม วันนี้ก็ปรับพื้นเรียบร้อยนะครับ
ยิ่ง
เอฟ ซี อ่าเสร็จโครงสร้างเรียบร้อยนะครับเหลือแต่พื้นนะครับเทพื้นนะ เอฟ ซี ไม่เม็ดเรามาอย่างเช่นนี้ยังเหรอ เหรอเออ วางไว้เม็ดต่อไปเนาะ พรุ่งนี้ได้เทเนาะ โอ้โหนะครับผม
แปดสิบ
พรุ่งนี้น่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี
แล้วก็ยิงเสร็จก็
มันไม่
ปูไวเมดครับ
ตรงนี้ได้เนาะ
แล้วก็ไปสั่งของซื้อ
เอาสัก
ซีแพคเนาะพรุ่งนี้ก็เทนะ เอฟ ซี
ห้าเลย
ก็พรุ่งนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ถือว่า
นิดๆก็ได้
เร็วนะครับผม นี่นะครับผมปรับพื้นเรียบร้อยนะครับเป็น เอฟ ซี นะนี่นะครับผม แต่ฝุ่นมากเนาะเห็นนี่ทีนี้เนาะฝุ่นเนาะ พื้นเป็นพื้นทรายนะ เอฟ ซี เออเดินไปมาฝุ่นฟุ้งเลยนะครับผม เอฟ ซี
น้ำมัน
เออ
ทำอยู่
เออ ต้องรีบปลูกปลูกหญ้าเนาะปลูกหญ้าเนาะถ้าปลูกก็ลมมาจบบ้านไม่เป่า <laughs> ครับผมฝุ่นนะฝุ่นเต็มพื้นที่เลยนะครับผม เนาะไม่เป็นไรเนาะ อยู่ไปไปก็ ดินมันมีทรายทรายสิ เออ น่าจะแรงหมด
ลองลองเอาน็อตตัวใหม่ดูสิ
หัวไม่ดีเหรอเห็นสาวๆมันแรงหมดเลยเนี่ย งาน งาน
หัวเจาะมันไม่ดีเอาตัวใหม่
มา มาอยู่ที่น็อตมันนะ
หัวน็อต
โอเคเดี๋ยวผมหาให้
เอาหัวน็อต
นี่
ดีหน่อย
มันคนมัน
เอาแล้ว
จิตใจมันอยู่เนื้อตัวแล้วทุกวัน
อืม
อ่ะไป
นกเอามาหลายแท้
อ่าก็ให้คุณเลือกเอา
อ่ะเอาขึ้นมันพอแล้วนี่
เออเอาเลยเอา นะครับ เอฟ ซี เอสหน่อยนี่เจาะอะไรก็ไม่เข้าแล้วทุกวันนี้เริ่มแล้วนะครับผมออกลายแล้ว ออกลายเห็นแล้วนะ เอฟ ซี
อืม
นะครับผมเป็นแผ่นสุดท้ายครับของการแอมนะ เอฟ ซี นะ
เอาแบบน็อตแบบเพื่อนๆมันดูสิ
ฮะ
เอาน็อตแบบเพื่อนมันหน่อย
เดี๋ยว
น็อตมันหัวทองอ่ะนะ
หัวทอง ครับ
มันเสียง
นะ เดือนตอนนี้ยิงดีแล้วนี่ครับผม นี่ นี่นะครับผม
อ่า
ปรับพื้นเรียบร้อยนะครับผมแอมฝาเรียบร้อยนะ เอฟ ซี ต่อไปก็เป็นการวางไวเมดนะครับผม
ไม่ได้เลยนะ
พรุ่งนี้คาดว่าจะได้เทพื้นนะครับผมแล้วก็เสร็จอ่าขั้นตอน บ้านใหญ่คุณแม่เปานะครับผมแล้วก็เด็กๆนะครับผม เด็กก็จะมีบ้านใช้แล้วครับผม บ้านอยู่เป็นของตัวเองแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผมด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของ ทีมงานนะครับผม เอฟ ซี
หัวดีกว่านี่
อืมนะครับผม
ไอ้นี่หัวดีนะนี่
นะโอ้สุดยอด
ยังยัง
เอายังเหรอ
เออยัง
เอาเยอะ
ฮิฮิ
แอมโอ้
ยิ้มใส่ดีครับพี่
แนวนี้ไหม
อืมเอาไอ้ตัวหัวดีหน่อยแต่เมื่อกี้หัวไม่ดี
ยิ้มใส่ตะปูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกผู้ช่วยนะ ไปดูงาน
อืม
เสื้อสีชมพู บอกว่าอย่าไป
อย่าเอา
เรียบร้อยป่ะ
เอออ่ะอ่าครับผม นี่นะครับผมเอ็นไอบอร์เรียบร้อยนะครับผมก็
อ้าว
เสร็จภารกิจนะครับผมการแอมฝานะครับผมไปที่เรียบร้อยนะ เอฟ ซี ขั้นตอนต่อไปก็น่าเป็นการปูไวเมดนะครับผม โอ้นะครับผม
อะไรคือโอ้
โอ้นอนางเอ้ย นะครับนะครับนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างพงเออเย็นนี้ช่างพงก็จะไปเต้นหน้าห้านนะครับผม
ไปด้วยกันก็ได้
ไอ้โลยผมผมผมกลัว ผมกลัว
ไปด้วยกันก็ได้
ถ้าเต้นผมมันไม่เหมือนใครนะท่าโซโน่นะ
ต้องไปสองที่โอ้
เออ
ไปก็
ถ้าเต้นผมมันเดี๋ยวเขาจะ
งานเหรอ
ขากลับไป
พร้อมกันเลยบ่
งานหนึ่งอยู่บ้านถูก
งานงานศพ
งานบุญเอองานเนาะ
<coughs>
อยู่ช่อง
มองโค้งหันบ่ มองงานอยู่โค้งมองเท้ามาหันบ่
แมน แมนแมน
เออ
เออนั่นแหละถ้าเราเห็นเลย
นั่นคืองานงานดองใช่ไหม
งานดอก
โอ้นะครับผม
ยอพอดีเลย
อีกงานหนึ่งแบบ สามสิบกิโล
เหรอ
สามสิบสี่สิบโล
<coughs>
แล้วใส่กรอนนี่ก่อน อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลย
เนอะ
อ่า เราจะต้องถอดด้วยเนาะ
อ่าใส่ไป อ่าไป
นะครับ
ถอดอยู่
เออ เราต้องถอดนี่หว่า
นี่ครับผม
อ่ะ
เดี๋ยววางแผนครับ
เดี๋ยวปูนมามันก็เลอะเทอะ
นี่นะ นี่นะครับผมเนี่ยพ่อผู้ช่วยครับผมเนี่ย
อืม
ดีครับ
<laughs>
พูดสูงไปใกล้บ้านคนอื่น
อะไรไฟอะไรคุณคุณพูดอะไรคุณเนี่ย พูดอะไรของคุณ
เขาร้อนอากาศอากาศมันร้อนเหมือนไฟ
ไฟตรงไหนมีฟืนหรือเปล่าล่ะ มันมีฟืนหรือเปล่า
ไม่มี
คุณจะหาว่าผมแบบสุมฟงสุมไฟนะ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะจะบอกให้นะ
นะครับผม
เออ ผมเป็นคน
มาต่อยโทรศัพท์อยู่ไหน
ให้คุณ มีความสุขเย็น ใจคุณ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเอกกี้เครียดจัดนะครับไม่ แค่นี้ก็บอกซูมไฟเลยร้อนมันร้อนนะก็เลยบอกว่าซูมไฟนะครับผม
อากาศร้อนอากาศ
โอเคครับฝากกดติดตามทีมงานด้วยครับผม ก็ เราร้อนแต่ใจเราไม่ร้อนนะครับผม ใจเราเย็นฉ่ำนะครับ รอครับรอสวัสดีครับ